สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ วันนี้เรามีหนังสือที่น่าสนใจมาแนะนำกันค่ะ นั่นคือ Tiny Experiments How to Live Freely in a Goal-Obsessed World เขียนโดย Anne-Laure Le Cunff นักประสาทวิทยาและผู้ก่อตั้ง Ness Lab ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เน้นการพัฒนาตัวเองโดยใช้หลักการทางประสาทวิทยาและจิตวิทยา เพื่อช่วยให้ผู้คนอาทิผู้ประกอบการและคนที่ทำงานที่ให้ความรู้ สามารถพัฒนาทักษะการคิด การเรียนรู้ และการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญยังคงมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ส่วนตัวเราได้หนังสือเล่มนี้เป็นของขวัญมาจากน้องที่น่ารักที่ทำงานที่ให้เมื่อวันที่เราจบการศึกษาจากออฟฟิศนะคะ พอได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดที่ดีมากๆค่ะ เลยอยากจะขอขอบคุณน้องยุ้ย Think of Living สำหรับของขวัญที่มีค่าชิ้นนี้ด้วยนะคะ กลับมาที่รีวิวหนังสือ Tiny Experiments กันต่อค่ะ หนังสือเล่มนี้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเกี่ยวกับเป้าหมาย ความสร้างสรรค์ และชีวิต โดยเสนอให้เราลดความสำคัญของเป้าหมายแบบเส้นตรงที่สังคมกำหนด เช่น การเรียนจบใน สี่ ปี วางแผนอาชีพใน สิบ ปี หรือซื้อบ้านใน สามสิบ ปี แต่ให้มองชีวิตเป็นสนามทดลองขนาดย่อม ที่เราสามารถตั้งสมมติฐาน ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากผลลัพธ์ที่ได้ตลอดเวลา ผู้เขียนเชื่อว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ การใช้วิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์หรือมี growth mindset จะช่วยให้เรามองความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลว หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่คู่มือพัฒนาตัวเองแบบทั่วไปนะคะ แต่ว่าเป็นแนวทางที่เน้นการทดลองเล็กๆ เพื่อค้นหาตัวเองและเป้าหมายที่แท้จริง โดยไม่ต้องกดดันตัวเองกับความสำเร็จแบบเส้นตรงหรือว่าลีเนียร์ แนวแนวคิดหลักๆของหนังสือนะคะ ก็คือการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น ตื่นเช้าขึ้นวันละสิบนาที เพื่ออ่านหนังสือ หรือลองทำงานใหม่ในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วก็ลองสังเกตผลลัพธ์ดูว่าเป็นยังไง นอกจากนี้นะคะ หนังสือยังชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเรามีความเชื่อแบบไหนที่ขวางทางเรา หรือว่าถ้าเราไม่ต้องกังวลกับความล้มเหลวเนี่ย เราจะลองทำอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า เป็นต้นนะคะ ถามว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร ก็คงจะตอบได้ว่า เหมาะกับคนที่รู้สึกติดกับกับดักเป้าหมายแบบเส้นตรง เช่น รู้สึกเครียดหรือหมดไฟกับชีวิตทำงาน คนที่อยากลองสิ่งใหม่ๆ แต่ว่ากลัวความล้มเหลว หรือไม่แน่ใจว่าอยากจะทำอะไรในชีวิตจริงๆ แล้วก็คนที่ชอบการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่ว่าไม่อยากถูกบังคับด้วยกฎเกณฑ์หรือสูตรสำเร็จต่างๆ หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกคนนะคะ ที่ว่าอยากมีชีวิตที่ยืดหยุ่นและมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิต กำลังค้นหาตัวเอง หรือแค่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ เนื้อหาในหนังสือนะคะ จะเริ่มต้นด้วยบทแรก คือ Goodbye Linear Life นั่นคือการที่ผู้เขียนยื่นใบลาออกจากงานดีๆที่ Google ค่ะ เพราะรู้สึกว่าชีวิตขาดความหมายและก็หมดไฟ ซึ่งการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเธอนะคะ จะเป็นการวางแผนชีวิตแบบเส้นตรง หรือ Linear Life ที่เราพูดอยู่บ่อยๆนะคะ คือที่สังคมคาดหวังให้เราเดินไปตามเป้าหมายใหญ่ๆ เช่น เรียนจบมหาลัย ทำงาน แต่งงาน ซื้อบ้านภายในเวลาที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน แต่ผู้เขียนชวนให้เราลองตั้งคำถามว่า ถ้าเราไม่ต้องเดินตามเส้นทางที่คนอื่นวางไว้ล่ะ เราจะเลือกทำอะไร ตัวอย่างในบทนี้นะคะ ก็จะพูดถึงว่าแทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเปลี่ยนงานภายในปีนี้ ให้ลองตั้งคำถามว่า ถ้าไม่ต้องกลัวความล้มเหลว ฉันจะจะลองทำอะไร บทแรกของหนังสือหลังจากที่มีการเกริ่นถึงพูด เอ่อ พูดถึง Goodbye Linear Life แล้วนะคะ บทแรกจะพูดถึง Pact P A C T นะคะ Pact คือกรอบความคิดที่เน้นการทดลองเล็กๆ อ่า Pact เนี่ยก็ย่อมาจาก Purposeful Actionable Continuous แล้วก็ Trackable คือเริ่มจาก อ่า แทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ ให้ทำสัญญากับตัวเองว่าจะทำอะไรเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น ฉันจะเขียนบล็อกทุกอาทิตย์เป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วก็ค่อยๆสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ในบทจะมีการพูดถึง Field Notes หรือการบันทึกการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการจดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้จากการทดลองแต่ละครั้ง เพื่อให้เห็นรูปแบบแล้วก็พัฒนาตัวเองได้อย่างมีสติ บทต่อมาจะเป็นเรื่องของ Act บทนี้นะคะจะเป็นการลงมือทำค่ะ หรือว่า Action โดยใช้แนวคิด Mindful Productivity หรือว่าการทำงานอย่างมีสติ รู้จักจังหวะพลังงานของตัวเอง แล้วก็ไม่กดดันตัวเองเกินไป ในบทนี้นะคะจะมีการพูดถึงทฤษฎี Magic Windows หรือการใช้ช่วงเวลาสำคัญ ค้นหาช่วงเวลาที่ตัวเองมีพลังมากที่สุดในแต่ละวันเพื่อใช้ทำงาน ตัวอย่างนะคะ แทนที่จะทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมง ให้แบ่งงานเป็นช่วงๆสั้นๆ แล้วก็สังเกตตัวว่าตัวเองนะคะว่าแบบไหนเหมาะกับจังหวะชีวิตของเรามากที่สุด บทต่อมาจะเป็นบทของการ react ซึ่งเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบจากการกระทำต่างๆ โดยเน้นการปรับตัวเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โดยใช้ mindset ของนักวิทยาศาสตร์ คือมองทุกอย่างเป็นข้อมูลไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ ในบทนี้จะมีการพูดถึงทฤษฎี plus minus next หลังจากทดลองแล้วให้ถามตัวเองว่า อะไรที่ได้ผลดี อะไรที่ควรปรับปรุง และจะทำอะไรต่อไป เพื่อให้การทดลองแต่ละครั้งนำไปสู่การพัฒนาที่แท้จริง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตั้งปณิธานไว้ว่าจะตื่นเช้าทุกวัน แต่ว่าไม่สำเร็จ ก็ให้ลองถามตัวเองว่าเพราะอะไร แล้วถ้าตื่นสายอีกจะแก้ยังไง แทนที่จะมานั่งรู้สึกผิดค่ะ ต่อมาเป็น part ของ Impact นะคะ ซึ่งจะพูดถึงการขยายผลจากการทดลองเล็กๆ สู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นในชีวิต เช่น การแบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้ให้กับคนอื่น การสร้าง community หรือการทำงานร่วมกับคนอื่น ตัวอย่างหลังจากการทดลองทำ Tiny Experiments หลายๆ ครั้งนะคะ จนรู้ว่าตัวเองชอบเขียน ก็อาจจะเริ่มเขียนบล็อก หรือว่าแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเป็นต้นนะคะ หนังสือจะปิดท้ายด้วย part ที่เป็น Hello Experiment Life คือบทส่งท้ายที่สรุปว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยการทดลองเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยทำให้เราไม่ต้องกังวลกับความล้มเหลวหรือความสำเร็จแบบเส้นตรง แต่จะรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายแล้วก็มีความสุขมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ฉันจะไม่ตั้งเป้าหมายใหญ่ๆอีกต่อไป แต่ว่าจะทดลองทำสิ่งใหม่ๆทุกวัน แล้วก็จะเรียนรู้จากทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ก็จะพลาดส่วนนี้ไม่ได้ค่ะ คือในส่วนของคำคมที่เราชอบจากหนังสือเล่มนี้นะคะ If it feels too big to start, it is too big. คือถ้ามันรู้สึกใหญ่เกินกว่าจะเริ่ม แสดงว่ามันก็ใหญ่จริงๆเกินไปนั่นแหละ ประโยคต่อมา Action is the fastest form of clarity. การลงมือทำคือหนทางที่เร็วที่สุดสู่ความกระจ่างแจ้ง Forget the finish line. Focus on the journey of exploration and discovery. ลืมเส้นชัยไปเถอะ โฟกัสไปที่การเดินทางสำรวจและการค้นพบสิ่งใหม่ๆระหว่างทางดีกว่า หนังสือ Tiny Experiments นะคะ คือคู่มือที่จะชวนให้เราได้ลองทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อค้นหาตัวเองและเป้าหมายที่แท้จริง โดยไม่ต้องกดดันหรือว่ากังวลกับความสำเร็จนะคะ แบบเส้นตรง หนังสือเล่มนี้เหมาะกับทุกคนที่อยากมีชีวิตที่ยืดหยุ่นอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ แล้วก็จะทำให้เราจริงๆแล้วก็พอไม่มีแรงกดดันเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณ enjoy กับการรีวิวหนังสือแนวนี้นะคะ หรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในชีวิต อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ